ฮัลโหล สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้ผมจะมาเปิดการ์ดบอสครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกผมได้การ์ดตัวนี้มานะครับ เอาไปทำดาวเรียบร้อย รอบนี้จะได้การ์ดอะไร อ่า อะไรเนี่ย งับ อ่ะ รอบนี้จะได้การ์ดอะไรมาดูกันครับผม ก่อนอื่นนี่ขอ อ่า ให้อาหารนำโชคก่อนครับ วางอาหารเพิ่มเพนเปิดใช้กับทุกคนหนึ่งจาน วางอาหารเพิ่ม เพิ่มตีบอส เออ เปิดใช้กับทุกคนหนึ่งจาน วางอาหาร เอาสามจานนะสามจาน การสตัน เออ เอ้ยไม่ใช่เป็นอมตะ อ่ะ ใช้กับทุกคนหนึ่งจาน อ่า โอเค มาเปิดดูกันครับ อ่า ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะ ผมขอปิดตาด้วยว่ามันจะได้อะไรนะครับ หนึ่ง สอง สาม มายัง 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 เฮ้ย มายัง มายัง เฮ้ย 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 กำลังอยากได้พอดีเลย เอ้ย มันต้องอย่างงี้ เอ้ย พันกว่า เอ็ม ปะเนี่ย เฮ้ย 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 ขอแคปจอแป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บ อ่า โอเค ไปใส่ลงกระเป๋าไป ยังไง ยังไง เรียบร้อย เออ มันต้องอย่างนี้กำลังอยากได้พอดีเลย เออ ขอบคุณครับผม มา แยกย้าย